มันเจ็บ อย่ากัดนิ้วพ่อ มันเจ็บรู้ไหม เนี่ย บอกเนี่ย เห็นไหม รู้ไหมเนี่ย นิ้วพ่อเนี่ย มันเจ็บ ปล่อย ปล่อยแล้ว ปล่อย ปล่อย ปล่อยเลย เดี๋ยวโดนตี เดี๋ยวโดนตี เดี๋ยว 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 มาตีก่อน นี่เห็นไหม เห็นไหม นี่เห็นไหม ตีเลย กัดนิ้วพ่อ นี่ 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 เป็นไง หยอกเล่นเฉยๆ อย่ากัดจริงนะ ให้หยอกเล่นนะ กัดจริง มัน เดี๋ยว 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 นี่ไง นี่ไง หมอบลง เออ กัดนิ้วพ่อ กัดแรง เดี๋ยวกัดแรงไม่ได้นะ มันตีก่อนนะ มันตีก่อนนะ มาตีก่อน มาตีก่อนนะ มา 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 ขอกอดหน่อยนี่ ขอกอดหน่อยนี่ กอดหน่อยดิ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
<laughs>